เอาวะ การสอบใบประกอบเราต้องทำให้ได้ ผลสอบออกแล้ว หึเราสอบไม่ผ่านแล้วเนี่ย เฮ้ย
แต่ทว่านักศึกษาสมชายก็ไม่ย่อท้อต่อความผิดพลาดของตัวเอง เขาก็ได้ศึกษาเพื่อเตรียมตัวสอบครั้งใหม่
ครั้งนี้เราจะทำให้ได้ ไม่ผ่านอีกแล้วเรา เฮ้ย
แม้ว่านักศึกษาสมชายคนนี้จะไม่ผ่านสักกี่ครั้ง เขาก็ไม่เคยยอมแพ้และมุ่งมั่นต่อไปให้สำเร็จ
ทำได้แล้ว ผ่านแล้วเว้ย วู้ นี่แหละร้านยาของเรา เราจะทำให้เต็มที่
เภสัชสมชายก็จัดร้านตัวเองให้มีมาตรฐานตามที่กฎกำหนดและมีความสะอาด เพื่อที่จะพร้อมให้บริการได้อย่างดีที่สุด
เฮ้ย ลูกค้าหายไปไหนหมด เรารอจนหลับไปหลายตื่นแล้วก็ยังไม่มีลูกค้ามา หรือว่าวันนี้วันหยุด ไปไหนกันหมดเนี่ย
เภสัชสมชายจึงได้ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการภาครัฐต่างๆ เพื่อหวังให้ร้านมียอดขายเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสิ่งที่ตามมาด้วยคือ งานเอกสารและขั้นตอนการทำงานที่มากมาย
สักครู่นะครับ ผมต้องนำไปคีย์ข้อมูลเข้าอีกโปรแกรมก่อน ถึงจะจ่ายยาได้ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ
การทำไม่ถูกกฎระเบียบ GPP ในหลาย ๆ ข้อ ไม่อยู่บนความเป็นจริง เช่น เรื่องม่านยา ขณะไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่
โอ้ยโอ้ยปวดท้อง โอ้ย ต้องรีบปิดม่าน โอ้ย ม่านก็เยอะเหลือเกิน เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เฮ้ย เหลืออีกอันหนึ่ง โอ้ย ต้องปิด ไม่ไหวแล้ว จะลาดแล้ว โอ้ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
หรือแม้กระทั่งเภสัชอยู่ในร้านแต่ส่งมอบยาโดยผู้ช่วยก็ยังถือว่าผิด
คุณทำผิดกฎ ไม่ได้ส่งมอบยากับมือโดยเภสัชกร
เสียค่าปรับหนึ่งครั้ง เอากำไรทั้งเดือนมาจ่ายยังไม่พอเลย นี่เหรอ คือสิ่งที่สภาเภสัชทำกับสมาชิกเภสัชกรด้วยกันเอง
ใจเย็นน้องชาย ทีมเภสัชก้าวหน้าเราเป็นความหวัง เราจะก้าวผ่านปัญหานี้ไปด้วยกัน
คืนเภสัชกรให้คนไข้ ลดงานเอกสารที่ซับซ้อน เพื่อให้เภสัชกรมีเวลาในการดูแลคนไข้ได้อย่างทั่วถึง ทางเราจะสร้างแพลตฟอร์มกลางในการที่เชื่อมต่อกับทุกโปรแกรม ไม่ว่าจะเป็น พี โอ เอส หรือโปรแกรมต่างๆของรัฐบาล เพื่อให้เภสัชกรประจำร้านสามารถทำงานเพียงแค่ขั้นตอนเดียว
สิ่งที่เราควรทำครับก็คือทำให้การเข้าถึง Telepharmacy ทำได้ง่าย ไม่ยุ่งยาก และมีประสิทธิภาพได้จริง
ดิฉันไม่อยากให้ ผู้ที่ไม่มีความรู้หรือไม่เคยปฏิบัติงานจริงในร้านขายยา มากำหนดนโยบายให้กับร้านขายยาของพี่น้องเภสัชกรชุมชนของเรานะคะ
ลิฟเลยอยากจะเข้าไปผลักดันนโยบายในเรื่องของการทำให้สภาเภสัชมีหน่วยอุทธรณ์สำหรับเภสัชกร เพื่อที่เภสัชกรที่โดนปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพและด้านกฎหมาย ได้มีที่พึ่งในการเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย และหาแนวทางในการแก้ไขและป้องกันกันต่อไป การทำงานของทีมเภสัชก้าวหน้า คือการฟังเสียงเภสัชกร แล้วนำมาสะท้อนเป็นนโยบายที่ทำงานได้จริง ไม่ใช่คิดอย่างเดียว แต่ไม่ได้ทำได้จริง ประสบการณ์ไม่ใช่อุปสรรคในการทำงานของทีมเภสัชก้าวหน้าแน่นอน เพราะว่าเราจะฟังเสียงเภสัชกรทุกภาคส่วนแล้วนำมาออกแบบ หัวคิดของคนรุ่นใหม่อย่างทีมเภสัชก้าวหน้า ผสมผสานกับหัวคิดของผู้มีประสบการณ์ทำให้ทีมเภสัชก้าวหน้านั้นมีความแตกต่างจากทีมอื่นๆ ที่ผ่านมาก็เลือกคนที่มีประสบการณ์ใช่ไหมคะแล้วเป็นไงบ้างคะ <laughs>